Lesson eleven Long Vowel O บทที่ สิบเอ็ด สระเสียงยาวตัว O สระเสียงยาวตัว O นะคะ เราจะออกเสียงว่า O นะคะ สัญลักษณ์มันคือเป็นแบบนี้นะคะ เขียนได้ สอง แบบนะคะ คือเป็นตัว O นะคะ แล้วก็มีขีดยาวๆ หรือว่าจะเขียนเป็นเหมือนตัว O แล้วก็มีลักษณะตัวนี้นะคะ จะออกเสียงว่า O นะคะ คือรูปนะคะรูปพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนแบบนี้นะคะ ชื่อกับเสียงจะเป็นไงคะ เหมือนกันเพราะว่าเป็น long vowel นะคะ สัญลักษณ์คือแบบนี้ แต่ว่าการออกเสียงเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบ o o o แบบ o เฉยๆนะคะ มันจะเป็นเหมือน o นะคะ o นะคะ คือเหมือน o แล้วก็แบบเหมือนหุบปากอย่างเงี้ยนะคะ o นะคะอ่าทวนนิดนึงนะคะ ถ้าเป็น short vowel O นะคะ จะออกเสียงว่าอนะคะ long vowel O ออกเสียงว่า O นะคะมาดูกันเลยค่ะ long vowel O เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ คือเป็น O โดดๆนะคะ เช่น go แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น O E นะคะ คือมี silent E อยู่นะคะ O กับ E ไม่ติดกันนะคะ เช่น hope แบบนี้นะคะ O E ติดกันนะคะ ก็ออกเสียงว่า O เหมือนกัน เช่น toe นะคะ O A ติดกันก็ออกเสียงว่า O คือ goat แบบนี้ O W นะคะ ติดกันนะคะ ก็ออกเสียงว่า O นะคะ คืออย่างเช่น low นะคะะมาดูแต่ละแบบกันเลยนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ คือเป็นตัว O โดด O โดดๆ ไม่มีตัวสะกดตามมาเนี่ยนะคะ อย่างเช่น S O S O so นะคะ S O so นะคะ O C E A N นะคะ ตัวนี้นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ocean นะคะ ocean ocean นะคะ R O B O T นะคะ R O นะคะ ก็ตัวนี้ O ตัวนี้นะคะ จะเป็น long vowel O ส่วน O ตัวนี้นะคะ จะเป็น short vowel O นะคะ ก็คือตัวนี้ออกเสียงว่า robot นะคะ robot นะคะ robot H O T E L นะคะ H O นะคะ ก็ H O ho นะคะ hotel นะคะ hotel นะคะ hotel เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ F O C U S นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ fo นะคะ f o fo นะคะ focus นะคะ focus อ่า P I A N O นะคะ ก็แบ่งเป็นสองพยางค์นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์เอ้ยเป็นเป็นสามพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ P อันนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนแบบ B N O นะคะ piano นะคะ piano นะคะ piano นะคะอ่าต่อไปมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ มาดูเฉลยกันใครทำแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ N O ค่ะ N O N O no นะคะ O M I T นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ คือ omit นะคะ omit นะคะ omit T O M A T O นะคะ ตัวนี้นะคะ O ตัวนี้นะคะไม่มีตัวสะกดตามท้ายนะคะ จริงๆ O ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน long vowel O เหมือนกัน แต่ว่าพอมันมีหลายๆพยางค์ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยมันก็เลยจะเป็นแบบเหมือนใช้เป็นเสียงชวาแทนนะคะ เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเธอนะคะ tomato นะคะ tomato นะคะ tomato B O N U S นะคะ เป็น b o bo bonus นะคะ bonus G O G O go นะคะ P O T A T O นะคะ ก็คล้ายๆกับตัวอันนี้เลยนะคะ ก็จะออกเป็นเสียงว่า p นะคะ potato นะคะ potato นะคะ จะตัวนี้จะเป็น long vowel o นะคะ potato Y O Y O นะคะ เป็น yo yo นะคะ yo yo นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ O V A L นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกก็คือ oval นะคะ oval oval แบบที่สองค่ะ คือมี silent e นะคะ O กับ e ไม่ติดกันนะคะ O E นะคะ ไม่ติดกันออกเสียงว่า O นะคะ her own home นะคะ her own home N O T นะคะ O เอ่อ N O T E นะคะ O E ไม่ติดกันออกเสียงว่า O เป็น note note นะคะ note note นะคะ S T O N E O E ไม่ติดกันออกเสียงว่า O นะคะ เป็น stone stone นะคะ stone stone นะคะ P O L E นะคะ O E ไม่ติดการออกเสียงว่า O นะคะ ก็คือ pole pole นะคะ pole pole นะคะ V O T E นะคะ O E ไม่ติดการออกเสียงว่า O นะคะ vote vote นะคะ vote vote นะคะ M O D E นะคะ O E ไม่ติดการออกเสียงว่า O นะคะ เป็น mode อันนี้ต้องเป็น the นะคะ mode นะคะ mode mode นะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ O E ไม่ติดกันนะคะ ออกเสียงว่า O เป็น rose rose นะคะ rose rose นะคะ เป็น rose นะคะ Z O N E นะคะ O E ไม่ติดการออกเสียงว่า O นะคะ เป็น zone zone นะคะ zone zone นะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องเป็นแบบเป็นเสียง Z เนาะ P H O N E นะคะ P H เป็นเสียง F นะคะ เป็น on phone นะคะ on phone นะคะ Q U O T E นะคะ O E ติดกันออกเสียงว่า O นะคะ เป็น quote quote นะคะ quote quote นะคะ H O L E O E ไม่ติดการออกเสียงว่า O นะคะ เป็น her o Hole นะคะ h o hole นะคะ C O N E O E ไม่ติดกันออกเสียงว่า O เป็น c on cone นะคะ c on cone L O N E ค่ะ O E ไม่ติดกันออกเสียงว่า O เป็น l on lone นะคะ l on lone แบบที่ สาม ค่ะ คือเป็นตัว O E ติดกัน O E ติดกันก็ออกเสียงว่า O นะคะ เป็น r o row นะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องเป็น R อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะคะ D O E นะคะ the O do นะคะ the O do นะคะ J O E เป็น J O Joe นะคะ J O Joe นะคะ T O E O E ติดกันเป็น T O toe นะคะ T O toe มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ F O E O E ติดกันคือเสียง O เป็น F O fo นะคะ H O E O E ติดกันเป็นเสียง O เป็น H O ho นะคะ T I P T O E นะคะ O E ติดกันเป็นเสียง O นะคะ ก็คือสองพยางค์ในเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น tip tiptoe นะคะ tiptoe นะคะ W O E O E ติดกันเป็นเสียง O นะคะ เป็น W O wo นะคะ W O wo มาดูแบบที่ สี่ กันค่ะ แบบที่ สี่ คือ O A ติดกันนะคะ O A ติดกันออกเป็นเสียง O นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O S O A K นะคะ เป็น soak นะคะ S O A K soak นะคะ R O A D นะคะ ก็คือ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น road road นะคะ road road นะคะ L O A N นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น l on loan นะคะ l on loan F O A L นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O F O fo นะคะ F O fo นะคะ C O A นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น coat coat นะคะ coat coat นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O นะคะ oak นะคะ ตัวนี้ต้องเป็นคอควายนะคะ เป็น oak นะคะ oak อ่า แบบนี้มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ F O A M นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น F O M foam นะคะ F O M foam T O A D นะคะ T O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น T O D toad นะคะ T O D toad นะคะ อย่าลืมจะต้องออกเสียงตัวสะกดด้วยเนาะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น T O S T toast นะคะ toast toast นะคะ C O A L นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น C O coal นะคะ C O coal นะคะ B O A T นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น B O T boat นะคะ B O T boat นะคะ G O A T นะคะ O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น g o t goat นะคะ g o t goat นะคะ C O A T O A ติดกันเป็นเสียง O เป็น k O T coat นะคะ k O t coat นะคะ O A ติดกันเสียง O นะคะ เป็น th นะคะอ๋อ throat throat นะคะ oat throat นะคะ throat นะคะ แบบที่ ห้า ค่ะ คือ O W ติดกันนะคะ O W ติดกันออกเสียงว่า O เหมือนกันนะคะ O W ติดกันออกเสียง O เป็น L O low นะคะ G R O W O W ติดกันเสียงเป็นเสียง O นะคะ เป็น gr O grow นะคะ grow grow S N O W นะคะ O W คือ O นะคะ เป็น snow นะคะ snow snow นะคะ snow snow R A R R O W นะคะ O W ติดกันเป็นเสียง O เป็นแบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น arrow นะคะ arrow นะคะ arrow นะคะ G R O W นะคะ O W ติดกันเป็นเสียง O เป็น crow crow นะคะ crow crow S L O W นะคะ O W เป็นเสียง O เป็น slow slow นะคะ slow slow มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ O W N นะคะ O W เป็น O นะคะ เป็น own own นะคะ own own นะคะ B O W L นะคะ O W คือ O นะคะ เป็น B O bowl นะคะ B O bowl นะคะ S H O W นะคะ O W เป็น O นะคะ เป็น sh O show นะคะ sh O show นะคะ S L S O L L O W นะคะ O W คือ O นะคะ เป็นแบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็นเอ่อ for นะคะ follow นะคะ follow นะคะ follow อืม ต่อไปนะคะ B E L O W O W คือ O นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ เป็น below นะคะ below นะคะ B O R R O W นะคะ O W คือเสียง O นะคะ ตัวนี้แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ B R bar borrow นะคะ borrow นะคะ P I L L O W นะคะ O W คือเสียง O นะคะ เป็นเอ่อแบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ pill นะคะ pillow นะคะ pillow นะคะ มาดูแบบฝึกหัดเป็นแบบประโยคกันบ้างนะคะ เป็นรูปประโยคกันบ้างนะคะ จะมาดูข้อแรกกันเลยนะคะ O E ติดกันเป็นเสียง O เป็น J O Joe นะคะ Joe and นะคะ B เอ่อ O W เป็นเสียง O นะคะ Joe and Bo นะคะ S H O W O W คือ O นะคะ Joe and Bo show yo yo นะคะ อันนี้คือเป็นแบบไม่มี เป็นไม่มีตัวสะกดนะคะ O โดดๆ อันนี้เป็น short vowel O นะคะ ออกเสียงว่าอนะคะ เป็น on นะคะ Joe and Bo show yo-yo on the on the snow นะคะ on the snow O W คือ O นะคะ Joe and Bo show yo-yo on the snow โอเค ข้อที่สองนะคะ O E นะคะ เป็น O นะคะ เป็น Pope นะคะ Pope อันนี้นะคะ เป็นเสียง O นะคะ Pope hopes นะคะ potato อันนี้นะคะต้องเป็น p นะคะ potato นะคะ Pope hopes potato grow นะคะ ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ grow flow in the hole นะคะอ่า flow ตัวนี้เป็น O นะคะ ที่ขีดเส้นใต้หรือว่าที่ขีดในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นเสียง O นะคะ Pope hopes potato grow flow in the hole นะคะ ข้อที่สามค่ะ O E เป็นเสียง O นะคะ เป็น tone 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 and อันนี้เป็นเสียง O นะคะ zone นะคะ อันนี้เป็นเสียง O phone อันนี้เป็น O นะคะ bow in the slow mode นะคะ Tone and zone phone bow in the slow mode อ่าข้อที่สี่นะอ่าอันนี้เป็น the นะคะ the อันนี้นะคะ robot นะคะ robot นะคะ the robot อันนี้เป็นเสียง O นะคะ broke his toe and อันนี้เป็น O นะคะ O A ติดกัน float ก็มี S ด้วยนะคะ The robot broke his toes and floats so slow อีกทีหนึ่งนะคะ The robot นะคะ robot broke his toe and floats so slow นะคะอ่าอีกทีนึงแล้วกันนะคะ อันนี้ยากหน่อยนะคะ The robot นะคะ broke his toe and floats so slow เอาละค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ long vowel O นะคะ ออกเสียงว่า O นะคะ ก็คือจะมี ห้า รูปแบบด้วยกันนะคะ ทวนนิดหนึ่งนะคะ คือ หนึ่ง เป็นตัว O โดดๆนะคะ สอง คือเป็น O กับ E ที่ไม่ติดกันนะคะ คือมี silent E นะคะ สาม คือ O E ติดกัน สี่ คือ O A ติดกัน และ ห้า คือ O W ติดกันนะคะ พวกนี้นะคะจะออกเสียงว่า O นะคะ จะไม่ใช่ O เฉยๆนะคะ เป็นเหมือนแบบ O นะคะ มีเหมือนวอแหวนด้วยเอาละค่ะ จบลงแล้วค่ะสำหรับบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ไปติดตามชมบทที่ สิบสอง กันต่อได้เลยจ้า